มงคลคาร์เซ็นเตอร์สอศักดาจัดมาให้แบบทันด่วนทันควันเลยนะครับหลังจากที่คันแรกปล่อยไปแล้วนะครับที่ไลฟ์สดแล้วก็รีวิวไปกับเจ้า ไดโนเสาร์เทาแลมโบนะครับเจ้าไดโนเสาร์เทาแลมโบที่เป็นโฉมปัจจุบันนี่แหละนะครับในเครื่องยนต์ วี หก EcoBoost นะอยู่กับเทาแลมโบตัวเดิมเลยนะครับตัวเดิมที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้นะครับห้าปีแสนห้าหมื่นกิโลตามสเปค warranty ยกเว้นรุ่นไหนที่ซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะแต่ตัวนี้สบายใจไปอีกนะครับถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้ราคาที่ คุ้มถูกที่สุดนะครับที่ลงขายเป็นรถมือสอง <laughs> จริงไม่ให้เลียนแบบนะแต่ว่าเราลองให้รู้ว่าสมรรถนะมันอยู่ประมาณนี้ นะครับขับดีประมาณนี้โหมดการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย นะครับโหมดสปอร์ต ปรับเสียงท่อเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย แรงจริง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีใครที่พลาดคันก่อนไปไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์สอศักดาจัดมาให้แบบทันด่วนทันควันเลยนะครับหลังจากที่คันแรกปล่อยไปแล้วนะครับที่ไลฟ์สดแล้วก็รีวิวไปกับเจ้า ไดโนเสาร์เทาแลมโบนะครับเจ้าไดโนเสาร์เทาแลมโบที่เป็นโฉมปัจจุบันนี่แหละนะครับในเครื่องยนต์ วี หก EcoBoost นะอยู่กับเทาแลมโบตัวเดิมเลยนะครับตัวเดิมที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้เติมมาให้แล้วรถปี หกห้า เหมือนกันนะครับคศสองพันยี่สิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้าเทาแลมโบมาเติมอีกแล้วและก็ราคาดีที่สุดในตลาดเหมือนเดิมนะครับราคาดีที่สุดว้าวที่สุดในตลาดเหมือนเดิมนะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท นะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทก็จากตีเรียกผมจากล้านเก้าแสน นะครับเหลือล้านสามห้า นะครับประหยัดไปเกินครึ่งล้านนะครับประหยัดไปเกินครึ่งล้านใครที่ชอบอยากจะได้ตัวนี้เป็นรถมือสองที่ออกมาแล้วสองปี สองปีแล้วปียี่สิบสองปียี่สิบสี่สองปีเป็นรถ second hand รถมือสองแล้วอันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถบ้านรถบุคคลเล่มพร้อมกุญแจครบหมดทุกอย่างเดี๋ยวให้ดูเทคโนโลยีก่อนเพราะว่ารุ่นนี้ เป็นกระบะสี่ประตู สมรรถนะสูงที่สุดที่ประกอบและก็จำหน่ายในไทย สมัยนั้นที่ออกมาตอนแรกปี สิบแปด ที่เป็น สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบเนี่ยเราก็ว่าเราก็ว่าสุดแล้วนะ เราก็ว่าสุดแล้วเพราะว่า ตอนนั้น สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี เทอร์โบคู่ แต่ตัวนี้นะครับจัดหนักจัดเต็ม เราอยู่ในยุคที่ รถกระบะสี่ประตูจะ สี่ร้อย แรงม้าอยู่แล้วนะครับนี่คือรถ ประกอบแบบ part เดิมนะไม่มีการไป top up ไม่มีการตกแต่งอันนี้คือสเปคเดิมโรงงานนะครับ ปี สิบแปดฮือฮามากรถกระบะสี่ประตูบ้านเราไม่เคยมีสองร้อยแรงม้านะครับสองร้อยสิบสามแรงม้าแต่ ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผมกำลังจะรีวิว นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ EcoBoost นะครับ สามจุดศูนย์ เบนซิน วี หก สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า โบคู่เหมือนเดิม นะครับ <laughs> นี่กระบะซุปนี่กระบะอะไรว่ากระบะซุปเปอร์คาร์ได้นะนะครับกระบะซุปเปอร์คาร์ได้ ในเรื่องของ body โครงสร้างรถกลุ่มนี้คืออายุยังไม่เยอะไม่หลักหมื่นนะครับสภาพ body โครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับเดิมทั้งคันสวยอยู่แล้ว warranty ศูนย์ยาวๆถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะใช้งานสบายใจนะไม่ต้องกังวลใจในเรื่องของการใช้งานนะศูนย์ฟอร์ดดูแล ห้า ปีแสนห้าหมื่นกิโลนะครับห้าปีแสนห้าหมื่นกิโลตามสเปค warranty ยกเว้นรุ่นไหนที่ซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะแต่ตัวนี้สบายใจไปอีกนะครับถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้ราคาที่ คุ้มถูกที่สุดนะครับที่ลงขายเป็นรถมือสองในไทยตอนนี้ นะครับสภาพสเปครถคือสีพิมพ์นิยม นะครับคือสีเทานะครับเรียกว่าเทาแลมโบนะเทา Conquer Grey นะครับเป็นเป็นถ้าเป็นตัวท็อปในตัว Performance แอล อี ดี เนี่ยก็จะเป็น Matrix Matrix แอล อี ดี ที่ที่ใส่ใน Ford Ranger Raptor แล้วก็ Ford Everest ตัวท็อป นะครับเนี่ยก็จะเป็น Performance แอล อี ดี Matrix แอล อี ดี นะครับเป็น Full แอล อี ดี อยู่แล้วกระจังหน้าเขาเพราะว่าเขาได้กล้องรอบคันได้เซ็นเซอร์นะครับได้เซ็นเซอร์ได้กล้องรอบคันมาครบเหมือนกับรถ เอส ยู วี เลย ก็สมกับกระบะราคาเกือบสองล้านนะครับแต่ตอนนี้เหลือล้านสามห้าตอนนี้เหลือล้านสามห้าใครสนใจนะดูคลิปถ้ากลัวไม่ทัน stop แล้วทัก inbox มาก่อนได้ก็จะเป็นสเปคใน ของของช่วงล่างก็จะเป็น อ่า แม็กสิบเจ็ดแล้วก็เป็นยาง บี เอฟ เหมือนเดิมนะครับช่วงล่างเป็นของ Fox สองจุดห้า เหมือนเดิมคือง่ายๆก็เป็น coil spring สี่ล้อ เป็น coil spring สี่ล้อ อารมณ์ที่เราเคยขับเคลื่อนขับขี่ในรถกระบะบ้านเราที่เป็นสี่ประตู เป็นรถแหนบนี่ตัดออกไปเลยนะครับ feeling ไม่เหมือนกันและก็เทคโนโลยีเทคโนโลยีที่ให้มาใช้งานได้จริงและแม่นยำมากนะครับรวมถึง Adaptive Cruise Control และก็ระบบ keep lane เขาเนี่ย มาขับในบ้านเรามันจะเต็มเลนพอดี ขับถนนบ้านเราถนนสี่เลนเนี่ยมันจะเต็มเลนพอดีแล้วมันจะล็อกเลนให้เรา นะครับพวงมาลัยมันจะหน่วงไว้นั่นคือความแม่นยำที่ผมไปลองขับลองใช้ และก็ จากประสบการณ์นะครับที่ การันตีได้คือ Raptor ตัวนี้ทั้งตัว สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัว สามจุดศูนย์ เนี่ย สามารถ ขับขี่ได้ทุกสภาพถนน ขับขี่ได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่สุดโหดขอให้ไม่ค้ำก็พอ เส้นทางที่สุดโหดลุยๆหนักๆเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันมาแล้วนะครับรถเราเนี่ยโอ้โหเรา แบรนด์โตต้านะเราก็แต่งเต็มแต่เอเวอเรสต์ไปแบบไม่ใช่ Raptor ไปแบบเดิมๆเนี่ย ขับได้สบายมากนะครับไม่ได้เซ็ตอะไรเพิ่มนะไปลุยด้วยกันมาแล้วนะครับผ่านสบายชิวๆนะ ภาย ภายในเนี่ยจะเหมือนรถแข่ง นะครับ รถแข่งนะครับเหมือนเบาะ bucket แล้วก็ภายในเป็น luxury มาก สวยนะครับสวยกิ๊บเป็น ดำส้มนะครับเป็นดำส้มตัดแกมส้มสไตล์ของ Ford ที่เราเคยเห็นในตัวที่ผมรีวิวไปเจ้าม้าเจ้าม้าป่า นะครับเหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นเกียร์ e-shifter นะครับเป็นเกียร์ e-shifter เบรกมือไฟฟ้าระบบการขับขี่นะ Parking วี เอส ซี Auto Stop โหมดการขับขี่ เจ็ด โหมดมาครบนะครับขับ สอง ได้ สี่ Low สี่ High ได้นะครับใครที่ ชื่นชอบในรถที่เป็นกระบะสายลุย ได้ทั้งออฟโรดและก็ on road และก็การันตีได้ว่า ได้ทุกสภาพถนน นะครับได้ทุกสภาพถนนนะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับปรับโหมดท่อไว้เป็นโหมดธรรมดานะนะครับเพราะปรับเสียงท่อได้ด้วย เนี่ย ด้วยหน้าจอแสดงผลที่ใหญ่นะครับตัวถึงจอมอนิเตอร์ที่เป็นจอเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี เป็นดิจิตอลนะครับเป็นดิจิตอลแล้วก็จอ multi-touch สิบสอง นิ้ว นี่เป็นรถ กระบะสี่ประตู แล้วก็เอเวอเรสต์ที่ใส่มาเป็นจอ multi-touch เนี่ยสิบสอง นิ้ว สิบสองจุดห้า นิ้วด้วยซ้ำนะครับ อลังการงานสร้างมากนะครับใช้งานได้สะดวกสบายเพราะว่าอัปเกรดเป็นฟังก์ชันเมนูภาษาไทย นะครับเนี่ยในใครขับมาเนี่ยพี่แม็กขับมาเนี่ยบอกว่าโอ้ขับดีมากนะ <laughs> มีมาขิงอีกเคยรุ่นนี้เคยขับเคยลองขับบ่อยแล้วนะครับเนี่ยหน้าจอแสดงผลที่เป็น เป็น ดิจิตอลทั้งหมดนะครับไม่มีอนาล็อกเลยแล้วก็จะแสดงผลที่ใหญ่เวลาเราดูพวกระบบเรดาร์ข้างหน้านะครับระบบ keep lane ระบบเบรกต่างๆเนี่ยดูได้แม่นยำนะครับจอแสดงผลชัดเจน นะเตือนน้องนักเรียนทุกอย่างมีขึ้นครบหมดไมล์ หกหมื่น กิโล สภาพสวยๆแจ่มๆกับกระบะสี่ประตู full option และการันตีได้ว่า ราคาดีที่สุดในไทยที่เป็นรถมือสองลงขายตอนนี้ นะครับกุญแจมีให้สองชุดนะครับเป็น push start นะครับ engine start stop ส่วนฟังก์ชัน ต่างๆที่ได้มาเนี่ยนะครับรวมถึง ความคุ้มค่าคุ้มราคาของเจ้า Ranger Raptor เนี่ยคุ้มกับเงินล้านกว่าบาทที่จ่ายแน่นอน เพราะไม่มีกั๊กเลย นะ Ford Ford Everest แล้วก็ Ford Ranger Raptor เนี่ยที่เป็นตัวท็อปๆเนี่ยไม่มีกั๊กเลยให้มาเต็มคุ้มค่าคุ้มค่าเงินมาก นะครับคุ้มค่าเงินมาก นี่จอ กล้องถอยรอบคันนะครับเซ็นเซอร์ครบ แบบอลังการงานสร้างเพราะว่าคันใหญ่ต้องใช้ อุปกรณ์ในการช่วยก็คือไม่ได้เป็นพวก blind spot ก็ต้องมีให้นะครับกล้องรอบคันมีให้นะครับเตือนการชนมีให้เพราะว่าคันใหญ่ นะครับคันใหญ่กว่าตีโป่ง body ใหญ่กว่าตัว สองจุดศูนย์ bi-turbo เพราะว่าเราไม่สามารถไปเทียบกับ รุ่นอื่นได้ เพราะว่ายังไม่มีคู่แข่งนะครับในตลาดบ้านเรายังไม่มีคู่แข่งที่เป็นกระบะสี่ประตูสมรรถนะสูงแบบนี้ที่ใส่เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ EcoBoost สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า นะครับยังไม่มี เอาเป็นว่าเราโชว์ความสวยความเดิมนะครับราคาดีๆ warranty ครบๆจบๆเพื่อให้ เอฟ ซี ของมงคลคาร์นะครับได้มาทดลองขับและก็ได้เป็นเจ้าของ เจ้าไดโนเสาร์เทาแลมโบในราคาที่ประหยัดไปเกินครึ่งล้านนะครับประหยัดไปเกินครึ่งล้านใครที่ชื่นชอบ ใน ไดโนเสาร์ที่ไม่อยากจะซื้อแพงมากนะครับมือสองก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่รถเช็คประวัติมาให้รถเดิมทั้งคันรถสีเดิมทั้งคันไม่หกหมื่นกิโล warranty ศูนย์ยาวๆ นะครับใช้งานสบายใจมีอะไรมี warranty ให้ดูแลเต็มระบบ นะครับแล้วก็ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งาน นะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งาน คือขับ Raptor ตัวเนี้ยนะครับถ้าเอาแบบโหมดธรรมดานะโหมดโหมดธรรมดาเลยโหมดพื้นฐานธรรมดาโหมดประหยัดธรรมดา เหมือนกับขับรถ เอส ยู วี ราคาแพงๆประมาณนั้นนะครับไอ้ขับโหมดสปอร์ตไม่ต้องพูดถึงนะครับตันอยู่ประมาณ รู้สึกเขาล็อกไว้นะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับไม่รู้สึกหลอกลองมาแล้ว <laughs> ลองมาแล้วลองมาแล้วนะครับเดี๋ยวจริงไม่ให้เลียนแบบนะแต่ว่าเราลองให้รู้ว่าสมรรถนะมันอยู่ประมาณนี้ นะครับขับดีประมาณนี้โหมดการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับโหมดสปอร์ต ปรับเสียงท่อเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย แรงจริงนะครับตอบโจทย์อย่างแน่นอนวันนี้ก็มา confirm ให้อ่าเรียบร้อยสำหรับคนที่ไม่ทันคันก่อนก็เติมเข้ามาทันทีทันใดเพราะว่า เอฟ ซี ทักเข้ามาเยอะบอกว่าพี่สอหาแบบ Raptor โดยเฉพาะสีนี้นะเน้นเป็นสีนี้เท่านั้น นะเป็นสีที่ เกินครึ่งหนึ่ง นะครับเกินครึ่งหนึ่งที่ออกมาของ Ford Raptor สีนี้ขายดีสุด เติมมาให้เรียบร้อย นะครับสีเดิมบางทั้งคันรถปียี่สิบสองนะครับปีหกห้าไมล์หกหมื่นกิโลล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทสนใจอยากจะเป็นเจ้าของไดโนเสาร์แถวแลมโบได้ทุกเงื่อนไขในคันนี้ไม่มีข้อจำกัดสดได้ผ่อนได้มีรถมาตีแรกตีเทิร์นก็ยินดี นะครับมีรถตีแรกตีเทิร์นก็ยินดีสามารถปรึกษาสายตรง add ไลน์แล้วก็เบอร์โทรที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 ช้าไม่ทันเหมือนเดิมเพราะเติมมาทีละคันนะเติมที่ได้หลายคันไม่ได้เพราะว่าคันหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมที่ มงคลคาร์เซ็นเตอร์กับสศักดาสวัสดีครับ